สวัสดีครับ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับสำหรับมุมมองวันนี้นะครับ หลังจากเมื่อวานดัชนีก็ปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้าแท่นเทียนก่อนหน้าก็คือขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ โดย เมื่อวานก็ยังรักษาทรงยืนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะครับ แล้วก็มาแตะแนวต้านที่ให้เมื่อวานนะครับ หนึ่งสามสองสอง จุดนะครับมุมมองวันนี้ก็มองว่าอาจจะมองวันนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นการค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับเนื่องจากอาจจะเห็นว่า Modify Stochastic ก็ ถ้าจะภาพมันก็จะเข้าสู่อยู่ overbought นะครับ แต่มันไม่ใช่หมายความว่าตลาดมันจะ ลงมานะครับ อาจจะเป็นการขึ้นต่อได้ครับ เพราะว่ายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นอยู่นะครับ ส่วน อี เอ็ม เอ ทุกเส้นอยู่นะครับ แล้วก็การขึ้นก็จะเป็นการค่อยๆขึ้นแบบตอนครับโดยโดยเป้าหมายเซตรอบนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งสามสามแปด แล้วก็ หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ จุดนะครับ โดยเมื่อวานทางเทคนิคก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับ แถว หนึ่งสามสองสอง จุดนะครับ โดย เอ็ม เอ ซี ดี ยังในแนวหน้าเหนือเส้นสัญญาณนะครับ จึงคาดว่าดัชนีจะขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะครับ โดยกลยุทธ์ก็ยังซื้อเก็งกำไรทางขึ้นระยะสั้นนะครับ โดยมีแนวรับแถว หนึ่งสามหนึ่งสี่ จุด และก็ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด จุดนะครับ ส่วนแนวต้านที่ หนึ่งสามสามแปด จุด และก็ หนึ่งสามห้าศูนย์ จุดนะครับ หุ้นสามตัววันนี้ที่แนะนำตัวแรกเป็นตัวของ ดี แท็ก นะครับ ตัว ดี แท็ก นะครับผม ดี แท็ก ถ้าทางเทคนิคนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากกราฟราคาก็ผ่านแนวต้านแถว สี่สิบสอง อ่า สี่สิบสอง บาทขึ้นมานะครับ โดยขายทำกำไรแถว สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท และก็ สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ใช้จุดถอยระยะสั้นแต่ขาดทุนแถว สี่สิบสอง บาทที่ผ่านขึ้นมานะครับ คือถ้าลงไปที่เดิมก็มองว่าไม่ดีนะครับ ถ้าจะขึ้นต่อ ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ โดยให้แนวต้านที่ สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ แล้วก็ สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ สำหรับ ดี แท็ก นะครับ ตัวที่สองเป็นตัวของอมตะนะครับ ตัวอมตะนะครับ ราคาก็ทางเทคนิคราคาผ่านเส้น downtrend ขึ้นมานะครับ แอล เอ ซี ดี เดินหน้าเหนือเส้น Signal Library นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณซื้อแรงขาขึ้นนะครับ ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ จากราคาผ่านเส้น downtrend ขึ้นมานะครับ ได้ เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณซื้อในแดน ขาขึ้นนะครับ โดยขายทำกำไรแถว สิบห้า บาท แล้วก็ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ แต่ขาดทุนระยะสั้นแถว สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ส่วนอมตะนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวสวัสด์นะครับ ตัวสวัสด์ ทางเทคนิคก็ Modify ตัวส่งสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณแรงขาขึ้นนะครับ สัญญาณทั้งสองสัญญาณก็ยัง ทิศทางที่ดีนะครับ โดยแนะนำซื้อเก็งกำไรในราคาปัจจุบันนะครับ จากราคาผ่านแนวต้านขึ้นมานะครับ แนวต้านก่อนหน้านี้นะครับ แถว ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทขึ้นมา และกำลังทดสอบแนวต้านถัดไปแถว ห้าสิบ อ่า ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ประมาณนะครับ พร้อมกับทั้งสองสัญญาณยังมีทิศทางที่ดีในการขึ้นนะครับ ที่กล่าวไว้ตอนแรกนะครับ จึงคาดว่าราคาจะทะลุแนวต้านที่ทดสอบขึ้นไปได้นะครับ โดยให้แนวต้านถัดไปขายที่ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า บาท และ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ใช้จุดถอยระยะสั้นตัดขาดทุนแถว ห้าสิบห้าจุดสองห้า นะครับ อันนี้ตัดขาดทุนระยะสั้นภายในวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ